ให้อันพี่น้องเฮาก็ได้เบิ่งน้ำกันว่าเป็นสีอย่างรุ่นอย่างเนาะก็ได้เห็นน้ำกันเนาะ
เป็นสี โดยเป็น
ก็
ยี่ห้อวีโบบ่
ยี่ห้อบีโบเนาะ
อื
สีฟ้า
มพ่อพี่น้อง
ยี่ห้อบีโบ
ฝ้าอ่อนๆพ่อพี่น้องเอ้ย
ผ้าอ่อนเฮาก็เลือกให้เพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะเขาก็ได้เลือกสีนี้เพราะว่า
ก็ ซาใจน้องพลอยคันมักกับสีนี่งามเนาะก็
อืม
สีนี้งาม
เลยเลือกให้เอื้อยเพิ่
แม่น
ก็มีสีดำๆหน่อยนึงเนาะก็มี
นสีนี่เนาะ มักสีนี่ก็เลยว่าเอื้อยเพิ่นก็ต้องมักคือกันเนาะก็เลยเอาสีนี่มาให้เอื้อยเพิ่นเนาะ
อืมฝ้าอ่อนเด้ โดย
เดี๋ยว สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนหรือว่าสิเป็นทางไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวาสนาก็ได้เดินทางมาบ้านขอนแต้เนาะมาหาสาวจอยพ่อแม่พี่น้องเลย ก็มาเป็นสะพานบุญให้อ้ายให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะจากสิงคโปร์เนาะเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้ ผ่านช่องน้องพลอย Channel ก็มาเป็น กับว่าทีมงานของเฮาคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องกับทีมงานน้องพลอย Channel แล้วก็ทีมงานสาวาสนา Channel พอน้องโคนา Channel มาพร้อมทีมงาน3คนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เฮาก็สิมามอบโทรศัพท์ให้เอื้อยขึ้นแล้วก็มา มอบเงินนึกข้าวต้มขนมเนาะให้ลูกขึ้นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นสะพานบุญหรือสะพานฮักก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ ก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านเนาะก็สิไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยก็บ่ว่าหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งกันได้ว่าสาวจอยขึ้นมาตะเกียวเข่าแล้วบ่เนาะเขาก็มานาขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า สาวจอยขึ้นมานามาเกี่ยวเข่าเนาะก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องไปสาวไฟสาวจอยไปเลย ได้มาฮอดจอดทงเลยเนาะเขาก็มาฮอดทีมงานเราคือเก่าเนาะน้องพลอยใช่แล้วสบายด
โอเค มาฮอดแล้วเนาะเอื้อยเพิ่น โดยสบายดีโดยสีบายดี
โดยสบายดีน้องพลอย
พอน้องคนหน้า
โดย
น้องวาด
สบายด
สบายดี
สบายดี
ี
กระข้ามือเนาะ
โดย
โดย
สบายดีบ่ได้กับทีมงานนะเนาะ
มาทีมงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอด
โดยก็เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นกันเลยเนาะ
เขาก็ไปหาสาวจอยกันเลยพ่อแม่
บ้านของน้องจอยแล้ว
โดยสบาย
พี่น้องเอ้ย
เป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย
ดีเอื้อย โดย สบายดีล่ะ
สบายดีสบายดีสาวจอยสบายดีล่ะสบายดี
สบายดี สบายดีไหม
โดยสบายดีน้องจอย
นาน
สบายดีน้อง
<laughs> สบายดีขึ้น
น้องน้อย ชื่ออย่างไรน้องน้อยลืมเลยนี่
ลืมซื้อเลยได้นี่
ฮะ
น้องบี
น้องวีเนาะ
บีน้องวีสบายดีลูกโอ
บ่ได้มาหาลุ้นเติบเลยลืมซื้ออีกเลย
โดยโดยโดย
<laughs> ก็บ่ได้มาหาเพิ่นก็โดนนานเลยเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะ
แมน
แม่น
นี่ก็ได้มาหาเพิ่นอีกครั้งหนึ่ง
เป็นได้ไหนเนาะล่ะ เกี่ยวเข่าวะลูก
เกี่ยวข้าวแล้วก็ไปรับจ้างบ่
เกี่ยวเกี่ยวข้าว นี่ได้ข้าวมาเห็ดน้ำกระเจ้าแล้วก็มาเกี่ยว้
โอ
อ๋อ
โดยเกี่ยวข้าว
อ๋อ
บ่ได้ไปรับจ้างเลย
โดย
เกี่ยวข้าวก่อน
เห็ดหน้าน้ำอา
เห็ดหน้าน้ำข้าวแล้วก็เขาเกี่ยวแล้วก็มาเกี่ยวบัดนี้
เป็นอะไรล่ะเอ้ยบ่ได้มาโดนกินฮอดกันบ่ ฮะกินฮอดกันบ่
คิดฮอดบ่น้องบี
บ่ได้มาโดน
สิฮอด
<laughs>
สิฮอดมาเนาะ
เกี่ยวกันสิได้หรือว่าเขานะ
นี่เราก็ได้ซำนี้
โอ
แล้วก็บ่ได้
เขากำลังสุกเนาะ
ข้าวชุกแล้วก็บ่ได้
เขา
โดย
ไปไล่รับจ้าง
เขา
เทิง
อ๋อ
รอบ่นี่
เพิ่นก็แม่นบ่เทิงเพิ่นก็สาวจ้อย
แม่น
มา
อ๋อตอนที่ยังบ่ทันได้นั่นก็ไปรับจ้างคู่มือบ่เอ้ย
โดย
ไปรับจ้าง
เขารอด้วยเขา
ไปคือเก่า
ไป
ยังนี่นะ
โอ
คือเก่าเข้า11
้
โอ 11
เขา 1,011เนาะเขากลาง
ข้าวกลาง
เข้ากลาง
อืมโดยโดยโดย
เข้า11กับเข้ากะ
หาก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเบื่อ
เขาก็ขึ้นมาจะเกี่ยวข้าว
โอ
ยังบ่ทันกิน้ข้าวซ้ำเนาะ
ยัง
ยังบ่ทันได้กินข้าวทีมงานเขาก็มาก่อนเนาะ
โดย
โดย
มาก่อนก็บ่เป็นหยัง
ทีมงานมา
โดย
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 เอาว่าขนมลูกเอาบ่
โดยอยากว่าขนมนี่อยากบ่
เอาอย่างตัวอย่าเอาอย่างลูก
อยากว่าขนม
เอายังลูก
เอาอย่าได้รถถีบ
โอ้อยากได้รถถีบบ่
โอ้ยได้รถถีบ
ถีบเป็นนะบ่คืออยากได้รถถีบ
ที่เป็นนะบ่ซ้ำนี่
เพิ่นไปเห็นของกระเจ้าแล้วก็ให้อยากได้ให้
โอ
อยา
้
แม่ชวนไปซื้อแม่บอกบ่มี
กได้รถถีบ
อยากได้หยังลูกอยากได้หยัง
เงินลูก
น้องบี
แม่ ว่าบ่มีเงินซื้อ
2ปีก็ว่าเป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อยากได้หยังก็ว่าอยู่ฮะ
เพิ่น
เอาว่าใหม่ด้วยลูกจะอยากได้หยัง
น้องบีอยากได้หยังลูก
ว่าไม่อยู่
โอ้ยอยากได้รถถีบ
โอ้ยอ
อยาก
น้อยโอ
ยากได้รถถีบน้อย
ได้รถถีบน้อย
้
กับปากเกี้ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอาสียังเอาสียัง เอาสียัง
ชัดเจนเลยพ่อพี่น้อง
ยังบ่ฮู้เอาสีหยังเอาสีหยังลูก
เอาสียังดูสิ เอาสีชมพู
เอาสี
มานะ
เอาสี
ปู
โอ
มาแล้วคิดได้ใจได้สีช้
ผู้
เอาสีชมพู
มพู
เป็นเอาสีชมพูเอาสี
พ่อพี่น้องเอ้ย
อยากได้รถถีบน้อยเหรอ
บัวเนาะ
โดย
เพิ่นเห็นของกระเจ้าเมื่อเช้านี้ให้อยากได้ของเขา
โอ้
แม่ก็ตัวว่าเดี๋ยวแม่พาไปชื่อชิโน่แล้วก็ไป
<laughs>
เออ
ฮอดร้านค้าแม่ตัวอันอยู่นี่แหละชิโน่
โอ
ไปเซ็นขนม้กระเจ้า
โอ
แล้วก็พาหยวก้มานาเพิ่นอยากได้รถถีบเขา
โดย
โอ้
เลย
โดย
โดย
เซ็นเอาขนมกระเจ้าแล้วก็มา
อืม
แม่ก็ตัวไปเรื่อยๆเลยตัวเพิ่นอยาก
โดย
<laughs> เพิ่นอยากได้เนาะ
ได้ได้จ้ะเพิ่นอยากได้รถถีบแม่ก็ตัวไปเรื่อยๆ
อยากได้รถถีบสีชมพู
มา เกี่ยวข้าวกลางคืนกับเมื่อนอนเทือนบ่นอนบ้าน
เมื่อนอนบ้าน
โอ
โอ
้
อยู่นะลูกมันไห้นี่มันค่ำกลาง
้ โอ
แม่น
คืนแล้วมันอยาก
มัน
้
เมื่อ
มืดเนาะ
มืดเนาะ
มันมืดมันมีหมู่นะแล้วมันอยากเมื่อแม่น
เด็กน้อยมันใหญ่สถานที่อยู่แล้วก็ให้เนาะ
ไห้
แม่น
ลูกไผคือกัน
เสื้อเกี่ยวข้าวก็ อองอยู่ในหลังนี่แหละ
โอ
โอ้
เลย
ออง้ไว้ทั้งแม่ก็เกี่ยว
โดย
เลย
โดย
บ่มีผู้เอานี่
เกี่ยวข้าวกับอองเอาดิ
ให้อ้ายเขาโรงเรียนแต่เก่ายังว่าให้อ้ายเอาให้อองไปน
อ้ายลูกละ
เลย
ได้กินบ่ขนมนี่
ำยามเพิ่นบ่อยู่แล้วก็
กินบ่นมนี่
อองเอาแม่ก็เกี่ยวข้าว
เอ
ได้ยากบ่มีผู้เอาเนาะ
อกินบ่นมนี่
โดยยากอะไรมีผู้เอาเนาะ ก็อดทนเลี้ยงไว้ก่อนเนาะสาม
โดย
โดย
ลูกใหญ่
โดย
ขึ้นกับปากเกี้ยง
อดทนแน่
อดทน
เป็นตาฮัก
ได้
สู่ซน
วันนี้
แพงเนาะ
ก่อนแหละ
เราก็มีของมาตอนมาฝากน้องเพิ่นนำเนาะก็มีทาง
โดย
แม่น
ขนมนมมาตอนเพิ่น
โอ
เดี๋ยวเพิ่นนั่น
้มีขนมมีนมน้ำบ่อน้องพลอย
นี่เนาะเพิ่นพี่น้องนี่
ก็มีขนมนมเนยเนาะก็จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะน้องพลอยเนาะแสดงว่ามอบให้ขึ้นเลยบ่น้องพลอย
โดย น้องพลอย น้องพลอยแล้วป่ะ
เวลาสิได้
จึง
ดีมาดังเลย
โอเคเนาะเพิ่นเนาะ
กับน้องพลอยก็จะได้เข้าไปมอบ
โดย
โอเคเพื่อนพี่น้อง
เลยเนาะ
นี่เนาะ
ก็มอบ
ก็มีทางขนมแล้วก็เงินนำเพิ่นพี่น้อง
ก็มีเงินเนาะก็เงิน 1,000 บาทเนาะน้อง
คุณน่ะน้องพลอยเพื่อนพี่น้อง
เงินจำนวน1,000
พลอยเนาะ
บาทเนาะพี่น้อง
แล้วก็มีข้าวต้มขนมนมเนยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จะได้มอบ
โดย
โดย
ให้น้องสาวเนาะคนน้อยเนาะ
นี่เนาะ ขนมกับนมเนาะ
โอ้สบายดีลูก
สบายดี
คุณน่ะสบายดีเอ้ยพลอยลูกละ
นี่เอาบ่ขนมนี่ เอาบ่
สบายดีขนมไหมลูกสบาย
เอาขนม
สบายดีก่อนเอา
ดี
ทาง
ขนม
ขอบใจอยู่ขอบใจ
น้องพลอยเพิ่น
ขอบใจ
ขอบใจ
ก็ได้
เพิ่นว่า
มอบหมายขนมแล้วก็มอบเงินให้อีกเพื่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดี
นี่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็มีทางนมน้ำเนาะนม2แพ็คเนาะแล้วก็
โดย โอ
แมน
ขน้ม
สองแพ็ค
มาให้น้องเพิ่นเนาะ
โดย
แล้วก็เงินนำจำนวน 1,000 บาทเนาะ
กันจำนวนกัน 1,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไอ้กับอันผู้ใหญ่ใจดีจากสิงคโปร์เนาะขึ้นได้โอน้มาให้สาวจอยเนาะ
โดย โอ
โดย
กับลูกพอได้ซื้อนมซื้อนั่นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
ก็ให้น้องพรมอบเด้อเอามอบให้เอ้ยเห็นเนาะ
อ่าน้องพลอยเพิ่นก็มอบได้เป็นที่เรียบร้อยให้พี่
พ่อพี่น้องเนาะ
โดย
น้องเอ้ย
โดย
1,000 บาทเนาะ
และกับ ทางขนมน้ำเนาะ
แม่นแล้วก็ยังมีอีกเด้บ่ได้เบิด
โดย
โดย
ได้เท่านี้ได้เนาะน้อง
ก็ยังมี
โอ้ยัง
พลอยเนาะ
อีกเนาะยังมี
มีอีก
ยังมีสะใภ้อีกเนาะ
เซอร์ไพรส์อีกเนาะพ่อพี่น้อง
จะมีสะใภ้อีก
ก็เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยว่าเป็นอีหยัง
โดย
ว่าเป็น
เนาะ
โดยโดยโดย
อย่างเนาะน้องพลอยก็ไปเอามาสะใภ้กันเลยน้องพลอย
โดย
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 ค่ะมีน้องพลอยก็ไปเอามาสะใภ้ขึ้นก็น้องพลอยน้องเนาะ
ว่าไปพี่น้องเอ้ยน้องพลอยไปเอาอย่างเนาะมาสะพายเพิ่นอีกบาทนี่
มาสะใภ้เนาะ
ดีใจบ่ลูก
ดีใจบ่ลูกได้กินนมดีใจบ่ โอ้ดีใจ
ดีใจ
ได้กินนมบ่
ดีใจ
ได้ธงนะน้องพลอยนะ
ดีใจลายบ่ดีใจลายบ่ลูก
ดีใจ
โอ้เป็นธงอีกให้พี่น้องเลยเนาะ
ดีใจหลาย
ดีใจลาย
นี่เนาะพ่อพี่น้อง
มาลุ้นกันเลยให้พี่น้อง
มาดุนกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นี่เนาะ
นี่ก็คือ โทรศัพท์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ
โดยโอ้
โดยก็มีทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากทางสิงคโปร์เนาะ
ขึ้นก็ได้
โดย
เพิ่นได้
ฝากเงินมาให้
โอนเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์ให้เอื้อจอยเนาะพ่อพี่น้อง
โอ
แมน
นี่เนาะ
้
นี่
โทรศัพท์ก็รุ่น vivo เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
วีโวให้พี่น้องเลย
โดย
รุ่นแบบ
ก็สิให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งเลยเนาะว่ามักบ่มักเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ก็ แมนเฮา
โดยโดยโดย
โดยเปิดเบิ่งเลยเอื้อย
ก็เลือกให้ เฮาก็เลือกให้ขึ้นด้วยสี
โดย
โดยตก
นี่เนาะมันก็มีหลายสีอยู่
ก็บ่ฮู้เนาะว่าเอื้อยเพิ่นสิถึกใจหรือบ่ถึกใจเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
แมน
ก็ไปเบิ่งนำกันเลย
โดยโดยโดย
ก็เบิ่งเลยรุ่นเลยเนาะ
ว่าเอื้อยเพิ่นสิมักบ่มักเนาะ
น่าสิมักอยู่ดอก
โดย
เนาะ ว้าว
ก็ให้เอื้อยเพิ่นลงเลยเนาะว่ามักบ่มักเนาะ
โด
เป็นไดเอื้อย
มักอยู่บ่
มากอยู่
มักบ่
เป็นไดก็รู้สึกตอนนี้
ดีใจแห้ง
ดีใจแห้งบ่
ดีใจ
ดีใจแห้งและเจ้าของบ่มีเด้
โอ้เจ้าของยังบ่มีโทรศัพท์เนาะ
ก็แบบว่าเด่นเป็นอยู่บ่ก็ว่าเด่นเป็นอยู่บ่
เป็นไงเขาสอนและ
โอ
โดย
เห็น้ได้
โดย
มีโทรศัพท์ใช้แล้วแบบ
แต่ว่าเฮายังบ่สะดวกใช้ได้มื้อนี้เนาะให้ตั้งไปตั้งอะหยัง
ยามลูก
โดย
ตั้งหยังเหรอ
ยังไปลงทะเบียน
เพิ่นให้ตั้งอหยังลงทะเบียนเนาะพี่น้อง
ไปลงทะเบียนให้เจ้าไปลงทะเบียนแล้วก็
เพราะว่าเฮา
พวกเขาก็บ่สามารถตั้งอันนั้นให้เจ้าไล่เลยได้ไลน์กับเฟซนะ
โดย น้องพลอยเวสิตั้งให้เพิ่นบอกว่าต้องเจ้าของโทรศัพท์ตั้งเนาะ
โทรศัพท์เจ้าของมาตั้งแล้วก็เอาบัตรสำมะโนไปเนาะไปตั้ง
แม่น ไปสมโนไป
เจ้าก็ขอเวลาว่างมื้ออื่นเจ้าก็ไปตั้งเนาะก็ได้เฮาก็สิล่มกับปันอ้ายขึ้นนำเลยเพราะว่า
โดย
โดย ผู้อาหารเพิ่นน่ะชื่อผู้ชื่ออาหาร
โดย
ซื้อห้านหยังเนาะเฮาก็ลืมซื้อห้านแล้ว
น้องพลอยลืมแล้ว
แล้วเฮาจังบอกหลังไมค์ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เฮายังคิดบ่ทันเนาะ
โดยโดยโดย แม่น
เดี๋ยวเฮาค่อยบอกหลังไมค์ขึ้น
นะปิดไว้ของเพิ่นสิให้ปิดไว้เพิ่นสิ
โอเค
ก็จะให้สาวจ้อยขอขอบคุญขอบคุณนั่นผู้ใหญ่ใจดีก็เนาะว่า
ให้
โดย
ให้ ขึ้นอันให้ขึ้นอยู่ดีมีแห้งอวยพรให้ขึ้นหน่อยเนาะ
อวยพรให้เพิ่นเนาะ
โดย
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ซื้อให้ ดีใจแฮง
ดีใจแห้งเนาะ
ดีใจแฮงเนาะน้องจอย
เจ้าของบ่มี
แม่น
ไม่เอาไว้
โอ
ขึ้นก็เลย
้เอาไว้น้องบีดีใจว่าได้โทรศัพท์ใหม่ลูก
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน
โดย
เหตุงานการจริงใดก็ขอให้ขึ้นจะเดินรุ่งเรืองเนาะ
โดย
ให้เพิ่น
โดย
เจริญรุ่งเรืองเพิ่นให้มาส่ำนี้ก็ให้เพิ่นได้มาหลายๆ
ให้
อืมโดยโดยโดย
โดย ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะให้อยู่ดีไม่แห้งอะไรให้
ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง
โดย
อยู่กับลูกกับหลานไปดนๆ
โดย
โดย
เป็นสะพานบุญนำลูกนำหลาน
การงานจริง
โดย
โดย
กินขนมมาละ
หน้าที่การงานก็ให้ดีขึ้นเนาะ
งานการที่การงานก็ให้ขึ้นดีเนาะ
โดยรุ่งเรืองเนาะ
รุ่งเรืองขึ้นอีกให้
ให้เพิ่นการงานเพิ่นรุ่งเรืองกว่านี้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดยโดย โดย
แมน
โดย
ไปกัน
เพิ่นให้น้องจอยมาซำนี้
ได้
ดีใจแฮง
ก็ขอให้คืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะน้องจอยเนาะ
โดย
โดย
อื้อหือ
ก็มักอยู่บ่เอ่ยโทรศัพท์
โอ้มัก
ก็มักอยู่
สีใดก็มักเนาะก็พอใช้ได้เนาะ
เจ้าของก็
โดย
คันเจ้าของก็จักสิเก็บเงินยามใดจังสิได้ใช้โทรศัพท์
เอาไปได้บ่เลย
เพื่อจะได้ใช้ซ้ำนี่เนาะ
<laughs>
จังสิได้ใช้
โดยโดยโดย
โดย
ซำนี้คือสิบ่มีแล้ว
อื
โดย
โดย
มโดย
ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นช่วยเหลือที่เพิ่นเมตตาเพิ่น
โดย
โดย
เอ็นดู ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
โดย
อย่าให้เพิ่นมีความเจ็บความไข้ให้เพิ่นอยู่ใจไปใส่ก็ให้รอดปลอดภัย
โดย
โดย
ขอบคุณเพิ่นหลายๆ
โดย
ที่ช่วยเหลือลูกเหลือหลาน
โดย
โดย
ทางน้องเพิ่นก็ ว่ามา <laughs>
ตื้นตัน
เนาะ
ทาง
แบบ
ตื้นตัน
น้ำตาพ่อแม่
ดีใจนะ
เจ้าแกะน้องเมืองอยู่แกะโชว์ขึ้นมาน้องเมืองอยู่โทรศัพท์มันเป็นสีใหญ่เนาะให้อันพี่น้องเขาก็ได้เบิ่งน้ำกันว่าเป็นสีอย่างรุ่นอย่างเนาะก็ได้เห็นน้ำกันเนาะ
พี่น้องเนาะน้ำตาคอเบ้าเลยเนาะ โดย เป็นที่ โดยเป็น
ก็
ยี่ห้อวีโบบ่
ยี่ห้อวีโวเนาะ
อื
สีฟ้า
มพ่อแม่พี่น้อง
ยี่ห้อวีโว
ฝ้าอ่อนๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผ้าอ่อนเขาก็เลือกให้เพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะเขาก็ได้เลือกสีนี้เพราะว่า
ก็ ซาใจน้องพลอยคันมักกับสีนี่งามเนาะก็
อืม
สีนี้งาม
เลยเลือกให้เอื้อย
แม่น
ก็มีสีดำๆหน่อยนึงเนาะก็มี
เพิ่นสีนี่เนาะ มักสีนี่ก็เลยว่าเอื้อยเพิ่นก็ต้องมักคือกันเนาะก็เลยเอาสีนี่มาให้เอื้อยเพิ่นเนาะ
อืมฝ้าอ่อนเด้ โดย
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 ขอบคุณค่ะ
น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
เขาก็จะได้บอกราคาเครื่องโทรศัพท์เนาะเพื่อเป็นความโปร่งใสเนาะ
เนาะเพื่อเพิ่นอยากฮู้เนาะ เพื่อให้เพิ่น
แม่น
ว่าแม่นใจเนาะ
มั่นใจเนาะ ว่า
โดย
โทรศัพท์เฮากะ
เพิ่นจะได้บ่คัดค้านในใจเนาะ
แม่นเฮาซื้อแล้วโทรศัพท์กันในราคา
โดย
800
4,860เท่าไหร่
68อ๋อ
68 บาทเนาะเฮาซื้อ
โดย
โดย
โทรศัพท์ราคาเท่านี้เนาะ
เป็นเงินบาทเนาะ
เป็นเงินบาทเลยพ่อแม่พี่น้อง
โดย
โดย
เอ้ยกะรุ่นยี่ห้อวีโบเนาะพ่อแม่พี่
4,800เนาะ
โดย
น้องเนาะ
4,868 บาทเนาะ
ก็มามอบหมายให้ทางน้องจอยเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่น มามอบหมายถึงมือ
โดยก็ฮอด
โดย
ขึ้นเนาะกะ
ถึงมือเพิ่นเป็น
ถึงมือเพิ่
เฮากะสิได้
ที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นสะพานหักไข่ขึ้นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับความโปร่งใสเนาะเฮาก็สิได้บอกราคา
<laughs> โดย
เครื่องโทรศัพท์ว่าเฮาซื้อเท่านั้นเท่านี้เนาะก็จะได้ให้ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าอ้ายใหญ่ใจดีเนาะก็ได้
อย่าย่ออย่าย่อลูก มานี่มานี่ขันอยากได้ยังมา
ให้เพิ่
ผู้ได้เห็นน้ำ
บอก
นได้ฮู้ได้เห็นนำกันเนาะ
กันเนาะว่าเฮาบอกเลยเด้อจำนวนโทรศัพท์เท่านั้นเท่านี้ราคาเนาะ
โดย โดย
โดย
ก็เฮากับทีมงานเฮาก็จะยินดีจะเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเนาะ
เจ้า
มีหยังก็รับใช้ได้เนาะเพราะว่า
โดย
โดย
เฮาก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญหรือว่าสิเป็นสะพานหักให้ได้ ทีมงานเฮาสามคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
โดย
ก็สาวจอยก็ดีใจแห้งว่าสาวจอย
ดีใจแฮง
เราจะดีแฮงนะ
บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้
บ่คิดว่าเจ้าของสิได้
อื ม
บ่คิดว่าสิ
บ่คิดว่าสิ
อืมอืม
มีใช้น้ำเขานะ
โดยโดยโดย
เนาะ
โดย
ดีใจแฮง
คันคือเก็บใส่นี่ก็จะยามใดสิได้แล้วเนาะเอ่ยเนาะ
บ่ สาวจ้อยกับมื้อคืนก็บ่ฝันในว่าจัก
บ่ได้แล้ว
บ่หันหยังเลยบ่
หน่อย
บ่
แบบบ่มีลางบอกเลยว่า
บ่แล้ว แบบเมื่อยเกี่ยวเข่าเนี่ยมัน
โอ
แบบน้อนรับเลย
โดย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 
นอนรับกับลูกบ่ฮู้เรื่องอิหยังบ่ฟันอิหยัง
อ่ะมื้อนี้บ่เมื่อยได้เกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะ
แม่นเนาะเฮาก็ได้
เมื่อยกลายเป็นมีความสุขเลยแหละเนาะเอ่ยเนาะ
มีกำลังใจน้อยๆนึงมื้อนี้
โดย เอ
เลยมีกำลังใจขึ้นมาเนาะ
อโดย
โอ้คันว่าให้เจ้าของเก็บเงินเจ้าของซื้อก็คือสิบ่ได้ดอกไปเกี่ยวข้าวเป็นืเที่ยหามื้อก็พอได้แต่ซื้อนมให้ลูกกิน
โดย อ ม
โดย
จ้ะจ้ะ
โดย
บาทก็เป็นเงินลาวเฮาก็เป็นเท่าไหร่วะ
โอ้
กัน
ประมาณ
2 ล้านกว่า2 ล้านกับ3 ล้าน
3 ล้านเนาะ 3ล้านปลายนี่แหละ
กับ 3ล้าน 3
โดย
ประมาณนี้
ล้านปลายเนาะประมาณนี้เนาะ
โดย
แต่เป็นเงินกีบเขาก็เลยแบบว่าบ่ต้องนั่นเลยเขาก็ซื้อเป็นเงินบาทไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นซื้อเป็นเงินบาทไปเลยเนาะ
โดย
vivo
โดยรุ่นวีโว
เพราะว่าเพิ่นเรียกราคามาก็เรียกราคาเงินบาทเด้เพิ่นเอิ้นทางร้าน
โดยเพิ่นเอิ้น
โดย
ค้าเพิ่นเนาะ
เงินบาทเขาก็เลยมีเงินบาทพอดีเนาะเขาก็เลยได้ให้ขึ้นไปแบบนั้นเลย
โดย
โดย
ก็ซื้อมาให้สาวจอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม โดย
ฮอด
เขาก็ได้
โดย
ถึงมือเพิ่นแล้วเนาะ
ถึงมือขึ้นที่เรียบร้อยเลยเด้ออ้ายเด้อ
โดย
โดย
ก็ได้เห็นเนาะก็มีขนมนมเนยแหละก็มีเงิน1,000
แม่น
บาทมอบให้ขึ้นเนาะ
จำนวน 1,000 บาท
โดย
ทีมงานเขาก็มาเป็นสะพานหักสะพานบุญให้แล้ว
อ้ายเพิ่นว่า ซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่นนำแล้วก็มีเอามาให้พ่อเอ้ยเพิ่นได้ใช้นำว่ะ
โอ
โดย
้โดยโดยโดย
โดยแล้วก็ซื้อข้าวต้มขนมซื้อนมมาให้ลูกเพิ่นนำว่านะ
โดย
โดย
แต่เขาซื้อโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็สิอย่างยากหน่อยหนึ่งเนาะต้องลงทะเบียนเนาะ
เพิ่น
แม่นลง
ก็ใส่
โดย
ทะเบียน
งานยังบ่ได้เลย
ถ้าบ่ใช้ทะเบียนแล้วลงทะเบียนก็ใช้บ่ได้
เพราะว่าเฮาก็บ่สามารถลงทะเบียนให้ได้เนาะก็ให้เจ้าของโทรศัพท์ลงเองเนาะ
เพราะว่า เจ้าของลงเอง
โดย
มื้อใดเอ้ยว่างๆก็ให้เอ้ยไปเฮ็ดเนาะเอ้ยเนาะ
ก็ให้เอาสามโน
โดย
อืม
ไปเนาะเขาก็สิบอกเจ้าซื้อห้านอีกหลังใหม่เนาะ
สำมะโนไป
โดย
โดย
คือเฮ็ดนี่ก็บ่ได้เสียเงินดอกเนาะไปเฮ็ดซื่อๆ
ไปเฮ็ดซื่อๆเพราะ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดให้ซื่อๆ
ว่าขึ้นรับประกันเด้เขายังอยู่นะครับประกันน้องขึ้นอยู่เนาะ
เซโน ตลาด
โดยเพิ่นก็เฮ็ดให้ซื่อๆ
โดย
ตั้งลายตั้งปิด
โอเคเนาะพี่น้องเนาะสิลำลาเอ้ยเพิ่นแหละเนาะบัดนี้เนาะ
แม่เนาะก็ขึ้นก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะเขาก็สีดำลาขึ้นสะก่อนเนาะ
แม่น โดย
โดย
ก็ให้ขึ้นได้กินข้าวกินน้ำเนาะ
แม่นก็สิบ่รบกวนเพิ่นแล้วเนาะ
ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเมื่อยๆเนาะ
ก็บ่รบกวนขึ้นและเพราะว่า
โดย
โดย
ให้ขึ้นได้พักผ่อน
แม่นให้ทางน้องเพิ่นกินข้าวแล้วก็เพิ่นก็สิลงคนข้าวต่อไปจักนี่
ต้องไปเกี่ยวข้าวต่อ
โอ้โดยโดยโดย
<laughs>
ลูกเขาว่าพ้นสิตกนี่ช่อยเพิ่นให้แล้วเพิ่น
จ้า
โดย
เห็นแล้วก็ช่อยให้แล้ว
อ่ะจังใดก็เฮาก็สิได้ลำลาน้องจอยเพิ่นก่อนเนาะเ
เป็นกำ
โดยก็เป็นกำลังใจ
ป็นกำลังใจให้
กำลัง
ให้เนาะ
น้องจอยเนาะน้องจอย้เนาะ
ใจให้เด อ
ก็ขอให้น้องจอยสู้ต่อไปเนาะ
ขอบคุณ
โดย
โดย
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่ยังเมตตาลูกหลาน
โดย
โดย
ดีใจแห้งมื้อนี้ฮะ
แม่
ดีขึ้นก็ยังอยากกั้นน้ำตาก็บ่อยากอยู่บ่ได้เนาะสาวจ้อยก็
โดยโดยโดย
โดยก็ตื้นตันแฮงเนาะเอ้ยเนาะ
ดีนะมื้อนี้ขึ้นก็เข้มแข็งไปหลายเติบเนาะ
แม่นบ่ว่าแต่น้องจอยแล้วแต่เจ้าของที่เฮาที่ถามเพิ่น
<laughs> แต่ทีมงานเนาะก็ยัง
ก็ยังตื้นตัน
ก็เกือบ
นั่นเนาะ
ดีใจแทนเอ้ยเพิ่นเนาะ
ดีใจ
โดยโดยโดย
ดีใจแทนเนาะเฮาก็ได้เป็นทีมงานนั่นนี่ก็ได้
บ่คิดว่าเจ้าของสิได้โทรศัพท์นะ
โดย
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 คิด
โดย
ก็ดี
อยากได้ก็คือสิบ่ได้คันด้วยเจ้าของนะ
อืมโดย
ไปหาเงิน
โดย
ก็อยากไล่อยู่เนาะน้องจอยเนาะ
เกี่ยวข้าวรับจ้างอยากได้แต่ว่าเจ้าของบ่มีเงินซื้อ
อืม โดยโดยโดย
ไปเกี่ยวข้าวแต่ละมื้อก็พอแต่ไว้ให้ซื้อนมให้ลูกกิน
โดย
อื
โดย
โดย
แพงไว้ให้ลูกกิน
ม โดยโดย
เหลือลูกแม่จึงได้กินนะมีหยังก็ได้ว่า
อื
โดย
สิซะ
ต้องลูกมาก่อนเนาะเอ้ยเนาะ
มแม่นอยู่
ต้องลูกมาก่อน
อืม
โดย
จังว่าแหละพวกหา
ดีใจแฮงขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนี่ยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้เพิ่นได้ความไข้อย่าให้เพิ่นมี
โดย
ขอบบุญขอบคุณที่เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน
โดย
มีแฮง
โดย
โดย
สู้ต่อไป
โดยอาสาธุโดย
โดยพระสธุเนาะ
โดย
สวัสด
โดย
สบายด
ี
สบายด
โดี
สีบายดี
ย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มอบโทรศัพท์ได้กับเงินเป็นจำนวน11,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับข้าวต้มขนมนมเนยให้ลูกขึ้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับเป็นสะพานบุญให้เป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อ ก็ฮอดมือสาวจอยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็ได้มามอบให้ขึ้นแล้วกับทีมงานเฮาสามคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ไว้เนื้อเชื่อใจพวกทีมงานของเฮาเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะก็ขอให้ขึ้นเหตุการณ์งานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นเนาะ ก็ให้ขึ้น อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งไงเนาะ กะเฮากะสิได้ร่ำลาเดี๋ยวเนาะบัดนี้ถ้าเฮาเว้าถ้าสาวาสเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC สาวาสเนาะหรือว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ขอขอบคุญขอบคุณที่ฮักแพงสาวาสมาโดยตลอดที่ให้กำลังใจสาวาสมาโดยตลอดเนาะที่เบิ่งคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องก็สาวาสก็สิได้ร่ำได้ลาเนาะบัดนี้เนาะก็สิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง